ซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะของตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับกองพลทหารราบที่ 7 ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีธวัชชัยตำรวจภูธรภาค 5 นะคะ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ
นะครับก็ด้วยเรารับทราบนะครับว่าทาง กำลังพลของ ทหารนะครับ ได้ไปประจำอยู่ที่แนวชายแดนนะครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทางผู้กำกับบัญชาของ ทางกองพลทหารที่ 7นะครับ จะต้องไปทำการตรวจโภคนะครับ โดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองนะครับ เพราะตำรวจไปอยู่ที่โน่นก็อาจจะหาซื้อยากนะครับ ก็เป็นที่แนวความคิดของการฟังนะครับเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันนะครับ ว่าพวกเราจะร่วมกันต่อสู้ แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ วันนี้ก็เลยจัดทำโครงการนะครับฝากของไปเยี่ยมเพื่อนที่แนวชายแดน นะครับก็
ครับด้วยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ท่านติดภารกิจนะครับ จึงมอบหมายให้ กับผมเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 7 ครับมารับมอบสิ่งของนะครับจากตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ ต้องในนามของ กองพลทหารราบที่ 7 แล้วก็หน่วยนะครับ ต้อง ขอได้กรุณามอบ สิ่งของนะครับ เพื่อ สำหรับการบริโภคนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจจากแนวหลัง ที่ไปถึงแนวหน้านะครับ ก็จะได้มีกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
เราทราบนะครับว่ากำลังพลเราไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ทางกองทัพภาคที่ 2นะครับเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ แล้วก็ พูดตรงๆก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ ก็เลย ทางเมื่อมีการไปตรวจเยี่ยมเนี่ยนะครับ เราก็อยากฝากสิ่งของเป็นกำลังใจ นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องอุปโภคบริโภค นะครับไปสนับสนุนนะครับเป็นการห่วงใยกันนะครับ เวลาเราไปทำงานเนี่ย นะครับ เราเข้าใจนะครับถึงความยากลำบากการที่อยู่ในชายแดนนะครับ ก็ ผมก็อยากให้น้องๆได้กลับมาบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นที่ต้องอยู่สู้กันต่อไปเราก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับ